เราจะได้ห้องหลีด
คนที่เขาทำร้ายยังเว้ากับเขาต่อ
โอ้หัวเราะกูขึ้นรอแต่ว่า
เขาหลอกอายแม่นบ่ เป็นหยังน้อตาโห บาดติโทเว้าให้ทุกข์ใจ ดีที่ซอยบ่ได้ ยังเดือมให้ซึมมอง
ลงไปในไม่ยี่หมื่นในรางวัล
เช็ดน้ำตาที่เคยนองหักเจ้าของ แน่เด้อ
ซ่อน
แค่ไหนไม่เห็นก็แค่อดีตเอาไปได้ดีกับคนและที่บอกไม่ได้ ไอ้ทำดีแล้วทุ่มสุดตัวหัวใจน้องห่วงในลาเหตุไอ้ต้องแค่แต่เขา เอาการเอางานกับใครสาวมีมากมายเคยนัดไอ้กินข้าวแต่ไอ้เลือกคนที่มีใจลวงอย่างเขา วันนี้จึงเหงา มองไม่เสียคนโสด คนผู้เทมาเดินรอเสน้ำหัวน้ำปลาคนผู้เทมาเดินรอเสน้ำหัวน้ำปลางานกะลาบ่เห็นคนโสดคนโสดสวนคนสลัดว่าอายถึงน้ำสาวมีแต่เขาบ่สวงเศร้าลงใจห่วงแต่อายแล้วใจแค่พี่เคยยังมาพี่วันนี้จึงจะ ให้ฮักเจ้าของแน่เด้อเด้ออายคนถึงยังไงยังเป็นห่วงอายบ่เศร้าให้ฮักเจ้าของแน่เด้อเด้ออายเบอร์โทรให้โทรมาระบายทางเอาหรือให้ไปหาไปนั่งปลอบใจแล้วคุยกันเบาเบาขอเพียงแค่อายลืมเขาน้องพร้อมจะช่วย take care ดูแลเจ้าของแน่อายดูแลเจ้าของแน่อายที่เขาได้ไหลมีน้องเป็นหมู่ไปซื้อสุรามาสนามเต้าหูยิ้มโซอย่าไปเหงาเห็นพี่ชายแล้วสดใสคือเก่าบ่คือเจ้าสาวที่รอให้อายมองให้ฮักเจ้าของแน่เด้ออาย แน่เด้อ อาย
จากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องเดินทางมาฮอดแล้วถึงหน้าริ้วหน้าโรงเรียบร้อยซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินหนังกันได้เลยนะครับ
แม่ขายปลาหมึกกันไหม
ที่
แม่ปลาหมึก
ซื้อดีละที่ซื้อดี
อันได้ขายบ่สันนิษฐาน
ตันขึ้นมาซอยงานจังหวัดนะตันให้จันเตยแล้วไปเปลี่ยนจังหวัดเนี่ย
เอา ตันกะมาติ
ให้ เอาให้หมอตันมาซอย
เอา
ช่วงนี้
หมอตันมาตีกองตี
บอก นี่นั่นเหรียญอะไรไหม
โอ้
หมอตันเราจันเตยแล้วสิไปเข้าน้ำจะเข้ามันแล้วว่าเราอัดอันตันดังมาจะโดนแล้ว
โอ้ย
เอา
ฮะ
เฉียวข้างหลังทีเดียว
น้ำแรง3 กิโล
ตลาดตันเราแช่มาละ
เออ
กูสิพาหาเงินแถวตลาดเนี่ย
เออบ้าไป
เพราะที่ให้อุ้งยิงรับก่อนสู่ฟัง
อุ้งอิงรับก่อน
แม่น
โอ้ย
พอดีละอุ้งยิงรับก่อนข่อยสิรับประตู
เอา
ประตูกับ
คนละอย่าง
เอาประตูกับก่อนเราอยู่น้ำกัน
อันนั้นก่อนประตูแม่
เดี๋ยวเกิดน้องกิโลมารับซอยกันได้ลูกพอซ้ำอาจารย์เตยเราไปเห็นธุระ
เขาพอเจ้าคือว่าขึ้นมา
ไปขึ้นก็ได้
ลงแล้วขึ้นมาได้ค่ายกี่โพสแล้วเพื่อน อ้าวอะไรก็จะไปออนไลน์มาเนี่ย
ไผ
ท่านผู้อาวุโสแล้วล่ะ โอ้
เราสิฟ้าตัว
แล้วตัดสินใจไอ้บอลเอา
เห็นมา
โอ้แล้วเราเอาหยมใจจังบาทในจังบาท
ป้าคือเป่ามอน
โอ้ย
เปลี่ยนผ่าไปตันเปลี่ยนผ่าไป
โอ้ยเดี๋ยวไม่มาเช็คหัว
เอาไม้กินหีก่อน
เออมันรับมัน สารข้ามถ่ายจังหวัดจะมาถ่ายตัดมัน เปลี่ยนขึ้นมาไม่อย่าง
ไอ้เว้อมึงล้ำได้สองจากสองล้าน
นะได้หลายจังหวัดรับขอนแก่นเมืองวันหนึ่ง
นี่แหละ
นี่ลูกคู่สงครามนี่
มาเกีย
ป้าพระเอกเก้าได้นี่
ไม่ไดมอนด์ไปไม่ไดมอนด์เลย
เออ มันถ้าได้เปิดเนาะ
เออเปิดแล้วอีกปื้อ
เออเปลี่ยนเสื้อสิ
เปลี่ยนแล้วมึงภูมิใจกับมีความเป็นของกูเป็นของเจ้าของ
อ่ะภูมิใจผม
อย่าแบ่งปันผู้ใดเด้อ ไอ้ผู้พ่อเนี่ย
ไปถามแม่บัดที่นี่เจ้ามีความภูมิใจบ่
นี่
ถามพี่เก๋ไหม เก๋
จ้า
มีความภูมิใจในตัวเจ้าของบ่
ภูมิใจอย่าง
ที่มีความผู้ให้เป็นตัวของตัวเอง
ผู้ใดว่าผู้ใดอ้ายผู้ใดว่าหนาอ้ายกับผู้ให้
ไม่มีละ
มันหนาก็คือหมูตื่นๆได้ขนมหูออกนี่แม่นย่างเดียวเลย
แม่
ไม่ยัง
ช่วยอะไรวะ
ว่าหลินรักหัวจะประกอบกันอะไร
เดี๋ยวกูลงไปนี่กูยิ้มเชี่ยอีซีอยู่
นี่อย่างนั้นมัน
มันหาว่ากูเป็น
ต้องตีว่าสูนดอก
มันหาว่ากูเป็นกระเทย
เจ้าของเป็นว่าล่ะ
กระเทยหาเนี่ย
เจ้าบริยินเขาซาตีที่
กระจายอย่าง
ตลกมาเฟียมันเขาว่า
ตลกมาเฟีย
เออ
กูคือกัน
ตีมันเรียก
กูคือกัน
เห็นว่าปีไก่ปีก้อนมันเจียดไอ้ผู้ใดหมูมันจูดเพื่อนเจ้าของถิ่น
บ้า
เออ
เราไม่ได้อยู่หัน เราไปธุระ
อันนี้อีซีมันบ่
เออ
อันนี้คือกันเนี่ย
ไม่อย่าง
ตลกมาเลีย เห็นผู้หญิงใจเลี้ยงแล้ว
อาแค่
คุณจะเป็นขากันครับกันแน่
เอาแต่สิว่า
อย่าหาเอาเรื่องจริงมาเว้าเล่นพี่เกหน้าเวทีเลยเขากำลังไล่สดเลยเนี่ย
เอาบอก
เจ้าเรื่องจริงมาเว้าเล่น
เอาใจแล้ว
เจ้าผมนะโมพุทโธเข้าเอาธรรมังมากันเลียม
โอ้ย
เอาพลังต้องมองบ้านก่อน
บาด
อม อม อม
อมยังก่อนเลยนี่
อม
เสียงดีแต่แม่แค่ทาน
เสียงดีกันยาสไตล์
ได้ยินแต่ว่าอมกกโพเป็นที่ตั้งอมหอละครั้งเป็นตั้งเหลี่ยมก็ดี
อมหอละครั้งก็ได้ดอก
เอาไปอย่าง
ยันละครั้งปากปาก แล้วผมนะโมพุทโธเข้าเอาธรรมังมาตั้งเหลี่ยม เอาสังฆังเป็นทีสนพระไตรแก้วหน่วยสาม
โอ้สังฆังเราเกลือจากเลยว่ากันเนี่ย
เฮ้ยคนละสังฆังนี่เดี๋ยวนี้
สังฆังอย่าง
สังฆังนามามินะแม่
โอ้ย
ซุ่มอยู่ต้องรับเป็นดี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ในไตแถลงลายมาซอยคอยหนุน พลาบุญที่เคยทำให้ซอยน้ำมาแดงพอ ถึงแม่ธรณีหน่อยผู้พกหวยเป็นน้ำแกง ให้มาเบิ่งมาแยงว่าหมอลำตั้งหากสถานที่ยาสิห่วงเฮ้ย
โอ้ยมา
มาตลอดกาฬสินธุ์ ตาดีแต่ว่า
ธรณีนางเอ๋ยเจ้าจะได้คืนทวงลูกหลานลวงเพียงคืนเดียว ขออาศัยไพ่พิงแก่สัวคืนในเด้อเจ้า และในคืนนี้อย่ามีความมองเศร้าและมองมาลองโอ ไหวหอดองค์เทโวพระอินทราธิราชเจ้าถึง ฝ่าไฟสวรรค์เฮ้ย
ปาด
มาแล้วขออัญเชิญสังโฆ ลงมาเป็นหัวกันให้ไพ่เอารับโดนหรอกคือนั่นในติบแต่ละเศร้ารับหรอกเว้ย
แม่จะใจหน่อยพี่น้องกำลังจบนี่รับ
ขออัญเชิญสังโฆลงมาเป็นหัวกันให้ไพ่พานมากาย แขกทั้งหลายมาฟังลำให้สื่อน้ำได้เด้อเจ้า และในคืนนี้บัดนี้โงมาเข้าตามนิทานพ่องูปอง ลำเรื่องไม่ต่างปองโอ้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 ย โอ้ยสุมน้อง เอ้ย แม่นตั้งใจสาธาไทย โอ้โอ้ย วาสนาสาวหมอ